ประจำวันอังคารที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2542 รายการวันนี้ก็จะนำเรื่องราวของ เจตสิกในกลุ่มของโทจตุกะเจตสิก มาเสนอแก่ท่านผู้ฟัง ต่อจากเมื่อครั้งที่แล้ว เรื่องของโทสะเจตสิก คือเป็นธรรมชาติที่ประทุษร้ายอารมณ์ นี่ทำให้เกิด ความเผาไหม้ที่อาศัย ของตนคือเผาไหม้จิตใจให้เกิดความเร่าร้อนรุมร้อนขึ้นมา ทำให้เกิดความกระสับกระส่ายพลุ่งพล่านเป็นกิจ แล้วก็ ตลอดจนทั้งเป็นผลให้ ทำร้ายตนเองทำร้ายผู้อื่นเป็นผลปรากฏ และมีอาฆาตวัตถุ วัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความโกรธ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดก็มีอยู่10ประการ ดังที่เราได้กล่าวไปแล้ว ทั้งตัวบุคคลก็ดี ทั้ง สิ่งแวดล้อมภายนอกก็ดี ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยคือเป็นวัตถุ เป็นอาฆาตวัตถุอันเป็นที่ตั้งหรือเป็นเหตุใกล้ให้โทสะเกิด วันนี้ก็จะได้กล่าวกันถึงเรื่องของ กลุ่มของโทจตุกะเจตสิก อีกประเภทหนึ่ง ชื่อว่าอิสาเจตสิก เราเรียกกันตามภาษาที่ติดปากของชาวบ้านว่าอิจฉา อิจฉาตาร้อนอิจฉาริษยานั่นแหละ แต่ว่าในภาษาบาลีก็ เรียกว่าอิสา เจตสิก อิสาเจตสิกนี่ก็เป็น ธรรมชาติที่ไม่พอใจ เมื่อเรารับรู้ รับทราบ ในสมบัติของผู้อื่นเขา ว่าบุคคลอื่นนะ เขามีสมบัติ มีทรัพย์สมบัติมีคุณสมบัติ มากกว่าเราหรือมี ดีกว่าเรา ก็เกิดความไม่พอใจในทรัพย์สมบัติในคุณความดีของผู้อื่นครับ นี่ ก็อาศัย ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเป็นอารมณ์ แล้วก็ ตนเองไม่ชอบใจไม่พอใจ ก็เกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมา มีลักษณะ4ประการเฉพาะตัวของเขา บอกว่าปรสัมปัตตีนัง อุสูยนะลักขณา มีความริษยา ในสมบัติของผู้อื่นเขาเป็นลักษณะ คือ เห็นใครมีทรัพย์สินเงินทอง มีเกียรติยศชื่อเสียง มีความรู้ มี ปริญญา สูงสูงขึ้นไปเราก็เกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจ นี่ ลักษณะของริษยาก็คือ มีความไม่ชอบใจไม่พอใจในสมบัติของผู้อื่นครับ สมบัติในที่นี้ก็ ทั้งทรัพย์สมบัติทั้งคุณสมบัติด้วยนะ ตัดเทวะอนะพิรติรสา มีความไม่ยินดีในทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเป็นกิจ ไม่ใช่ว่าเพียงไม่ยินดีว่าเพราะไม่ใช่ของเรา เราก็เลยไม่ได้อยากได้ไม่ยินดีอะไรนี่ อันนี้ก็ ไม่เป็นอิสสาริษยา ที่จะเป็นอิสสาริษยานี่ ก็บอกว่า ไอ้สมบัติต่างๆเหล่านั้นน่ะเขาไม่ควรมี ควรจะมีแก่เรา บุคคลที่เป็นอารมณ์ให้เราเกลียดก็เพราะว่าไม่ต้องการให้เขามีทรัพย์มีสมบัติอะไรต่างๆทั้งหลายติดตัวอยู่ นี่เป็นกิจคือความไม่ยินดีในสมบัติของผู้อื่นเป็นกิจตโตวิมุขขภาวะปัจจุปัฏฐานา มีการเบือนหน้า ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยิน เรื่องราวจากทรัพย์สมบัติของผู้อื่นครับเป็นผล บอกเบือนหน้าหนีจากทรัพย์สมบัติของผู้อื่นเป็นผล ไม่สนใจไม่ใส่ใจ พอได้ยินได้ฟังแล้วมันเกิดความ อิจฉาตาร้อนขึ้นมา ปรสัมปัตติปทัฏฐานา มีสมบัติของผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ให้เกิด อันนี้ก็พึงทราบว่ามีความไม่พอใจ ในสมบัติหรือในคุณความดีของผู้อื่นเนี่ย ถ้าหากว่าความ ไม่พอใจนั้นเป็นแต่เพียงว่า ไม่ใช่ของเรา ของคนอื่นเขา เขาก็พึงพอใจยินดีพอใจ แต่นี่ สมบัติเหล่านั้นมันไม่ใช่เป็นของตนนะ เราก็ ไม่ได้ไป ยินดียินร้ายในทรัพย์สมบัติเหล่านั้น อย่างนี้แล้วล่ะ ก็ไม่มีโทษ เป็นแต่เพียงว่า ไม่พอใจด้วยเห็นผู้อื่น เขา เห็นผู้อื่นเขามีทรัพย์สมบัติอยู่แล้วก็ เราเกิดความ ไม่ใช่ของของตนเนี่ยถ้าไม่ใช่ของของตน เราอย่าไป เดือดเนื้อร้อนใจอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีโทษ แต่ถ้าเกิดความไม่พอใจ โดยเห็นว่าผู้อื่นนั้นเขาไม่ควรจะมีสมบัติเหล่านั้น สมบัติต่างๆที่เขามีอยู่นะเขาไม่ควรมี ควรจะได้แก่เรานะควรจะมีที่เรานี่ อย่างนี้ก็ชื่อว่า ริษยา นี่จะมีโทษ คือไม่ชอบใจไม่พอใจให้คนอื่นเขา มีทรัพย์สมบัติ ที่เขามีอยู่เขาเป็นอยู่จะเป็นทรัพย์สมบัติเป็นคุณสมบัติก็ตามเถอะ ถ้าเราไม่อยากให้เขามี โดยที่ไม่พอใจว่าเขาไม่ควรจะมี อย่างนี้แล้วเราก็เป็นริษยา อย่างนี้เป็นโทษนะ สภาพของอิสสา ริษยานี่แหละ เป็นภาวะที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของสัตว์ ก็ย่อมผูกพันบุคคลที่มีความอิสาริษยานั้น ให้ต้อง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆจริงอยู่แม้โทสะนั้นจะเป็นที่ประทุษร้ายอารมณ์ก็ตาม แต่ว่าเมื่อเกิดความอาฆาตเกิดความพยาบาท ผูกโกรธขึ้นมาแล้วล่ะ ก็เป็นเครื่องผูกพัน ให้อิสานั้นเกิด ความผูกพันจะต้อง นำเกิดอีก อิสานี่ก็มี สภาพเป็นอิสาสังโยชน์ เป็นเครื่องผูกสัตว์ให้ติดอยู่ในภพภูมิต่างๆก็ด้วยอำนาจความอิสาริษยานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่า อย่างเป็นต้นว่านางมาคันธิยา ก็มีความอิสาความผูกโกรธอยู่ ก็ต้องมาเกิดความอาฆาตพยาบาทโกรธแค้นกัน หรือว่า พระเทวทัตกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระเทวทัตก็มีความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธกัน แล้วก็เวียนมาบรรจบพบกันนี่ก็เกิดความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกัน อิสานี่จะประกอบ กับโทสะ มูลจิต ความไม่ชอบใจไม่พอใจในสมบัติของผู้อื่นและในคุณงามความดีของคนอื่น เขาก็จะเกิดร่วมกันกับ ตัว โทสะ นี่ประการ แต่ว่า ต้องอาศัยอารมณ์ที่เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติหรือคุณงามความดีของคนอื่นค่ะเป็นอารมณ์ ส่วนธรรมะที่จะเกิดกับโทสะอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่ามัจฉริยะเจตสิก ความตระหนี่ ความตระหนี่นี้ก็ได้แก่ความหวงแหนทรัพย์สมบัติของตนเองหรือคุณความดีของตนเอง ไม่อยากจะตกไปให้ไปตกเป็นของผู้อื่น รังเกียจบุคคลที่จะรับไม่ยอมเสียสละให้ไป แต่ถ้าเป็นคนที่เรารัก เป็นคู่รักคู่ใคร่เป็นยอดรักของเราแล้วล่ะก็ ทรัพย์สมบัติมีเท่าไหร่ก็ทูลหัวให้เลยทีเดียว อย่างนี้ไม่มีมัจฉริยะ เพราะฉะนั้นมัจฉริยะนี่คือความตระหนี่ความหวงแหนทรัพย์สมบัติคุณงามความดีของตนเอง ไม่ยอมให้ตกไปเป็นของคนอื่น เนี่ย ไม่ยอมให้ตกไปเป็นของผู้อื่นที่ตนไม่ชอบ ไม่รัก นี่มัจฉริยะก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในลักษณะ ของมัจฉริยะนี่บอกว่า มีสี่ประการเหมือนกัน อัตโนสัมปัตตีนัง นิคูหนะลักขณัง มีความหวงแหน สมบัติของตนเองเป็นลักษณะ เตสังเยวะ ปเรหิสาธารณภาวะ อัคคมนารสัง มีการไม่ชอบในสมบัติของตนเอง ตกเป็นของผู้อื่นหรือเป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นไปเป็นกิจ ไม่ยอมเสียสละ หวงแหน สังโกจนะปัจจุปฐานังวา กตะ กันจุกตาปัจจุปฐานัง มีความ บูดเบี้ยวหน้า คือความไม่พอใจ ทำให้สีหน้า บูดบุ้งไป บูดบึ้งไป ทำให้สีหน้าบูดบึ้งไปไม่ชอบใจไม่พอใจเป็นผลปรากฏ หรือว่ามีความเหนียวแน่น เหนียวแน่นในสมบัติของตนเองไม่ยอมเสียสละ ยึดไว้แน่นเหนียว ไม่ยอมเสียสละให้เป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นละ นี่เป็นผลปรากฏของมัจฉริยะอัตตะสัมปัตติปทัฏฐานังมีสมบัติของตน เป็นอารมณ์เป็นเหตุใกล้ให้เกิดความตระหนี่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆทั้งหลายที่เราหวงแหนเนี่ยเราต้องเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติในคุณงามความดีต่างๆเหล่านั้น ไม่ยอมเสียสละไม่ยอมบริจาค ให้บุคคลอื่นไป อันนี้ก็เป็นลักษณะของ มัจฉริยะ คราวนี้มัจฉริยะหรือความตระหนี่เนี่ย บอกว่า ตระหนี่ใน สิ่งต่างๆทั้งหลายนี่ ก็ประมวลได้5ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งบอกว่าอาวาสมัจฉริยะ มีความตระหนี่ ในที่อยู่อาศัย นอกจากจะหวงแหนที่อยู่อาศัย เป็นบ้านอาคารบ้านเรือนของตนเองหรือกุฏิวิหารแล้วเนี่ย ไม่อยากให้เขาเข้ามาพักพิง ไม่อาศัยที่อยู่ที่อาศัยของเรา แม้ตลอดจนกระทั่งหวงที่นั่ง ที่นอนที่ยืนที่เดิน เราจะขึ้นรถเมล์โดยสารนี่ ตอนที่เราขึ้นนั้นคนยังว่างอยู่มีที่นั่งอยู่นะ และพอนั่งไปแล้วเนี่ยมีผู้อื่นขึ้นมาภายหลัง รถก็เบียดเสียดยัดเยียดกัน เราก็หวงที่นั่ง หวงที่นั่งไม่ยอมเสียสละที่นั่งให้แก่คนแก่ก็ตามผู้หญิงก็ตามเด็กเล็กก็ตามเถอะ นี่ก็เกิดขึ้นด้วยอำนาจมัจฉริยะ อาวาสมัจฉริยะ ตระหนี่ความหวงแหนในที่อยู่ที่อาศัยของตนเอง นี่ประการหนึ่ง ประการที่สองกุลมัจฉริยะ ตระหนี่ตระกูล นะ เหมือนกับภิกษุที่หวงตระกูลอุปถาก คือภิกษุที่บวชมาในพระศาสนานี้เพื่อเรียนธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ก็มีโยมอุปถากอุปการะนะ ให้สนับสนุนปัจจัยต่างๆทั้งหลายในการศึกษาเราเรียนในการปฏิบัติธรรมก็ตามเถอะ เรียกว่าอุปถาก ภิกษุหวงตระกูลอุปถัก ไม่ยินดีให้ภิกษุอื่นเข้าไปรู้จักมักคุ้นเคยกับอุปถากของตนเอง นี่สำหรับพระภิกษุก็หวง ส่วนสำหรับฆราวาสนะ ก็เกียดกันพวกพ้องวงตระกูลของตนเอง ไม่ให้ไปเกลือกกลั้ว พัวพันกับตระกูลอื่น ตระกูลนี้ ไม่ถูกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็ตามนะ เป็นคู่ อาฆาตบาดหมางกันมา ก็ไม่ยอมให้ คนในตระกูลของตัวเองไปผูกพันพัวพันอยู่ แต่ว่าถ้าเราเห็นว่า บุคคลในตระกูลอื่นนี่ เขาเป็น ผู้ร้ายเป็นผู้ที่ประกอบ แต่อกุศลกรรมอยู่เป็นนิจเนี่ยมีแต่ทุจริตกรรมอยู่เสมอ แม้การประกอบอาชีพก็เป็นมิจฉาอาชีพไป แล้วก็ยังคลุกคลีด้วย ยาเสพติดต่างๆทั้งหลาย อย่างนี้ ถ้าเกียดกันการเกียดกันอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าเป็นประโยชน์เพราะเห็นว่าบุคคลในตระกูลอื่น เขาเป็นอันธพาลชน ก็ อย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นกุลมัจฉริยะเพราะเห็นโทษเห็นภัยถ้าจะปล่อยให้เด็กลูกหลานของเราไปคบไปเป็นภัย ต่อยาเสพติดต่างๆเหล่านั้นในตระกูลนั้นในบ้านนั้นเราก็ไม่ยอมให้ไป อย่างนี้ไม่ใช่เป็นการ หวงกันหรือเป็นการตระหนี่โดยที่จะเป็นกุลมัจฉริยะ แต่ว่า ถ้าเห็นว่าคนอื่นเขาจะมาได้ประโยชน์นะ จากตระกูลอุปถากของเราเนี่ย ก็จะทำให้เราต้องเสียประโยชน์ไปอย่างนี้ ก็เป็นมัจฉริยะ ในลาภในสกการะที่จะพึงได้แก่ตน มัจฉริยะในลาภลาภมัจฉริยะตระหนี่ในลาภ หวงแหนในวัตถุสิ่งของอันเป็นเครื่องอุปโภคก็ตามบริโภคก็ตามเถอะ มีผู้อื่นมาขอ ก็มีความหวงแหน ไม่ยอมเสียสละแบ่งให้ปันไปตามสมควร อย่างนี้ก็ชื่อว่าลาภมัจฉริยะ แต่ถ้าผู้ที่มาขอวัตถุ สิ่งของอันเป็นลาภนั้นเป็นอันธพาล เราก็ไม่ยินดีที่จะให้ลาภนั้นไป เพราะว่า เหมือนกับเป็นโจรผู้ร้ายเราก็จะต้อง ถูกต้องโทษด้วยเป็นผู้ให้ที่พัก ให้ปัจจัยแก่โจรผู้ร้ายอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ชื่อว่าเป็นการหวงลาภ เรากีดกัน ไม่ให้ความสนับสนุนในอันธพาลที่ทำทุจริตคิดไม่ชอบไป นี่ในวรรณมัจฉริยะ วรรณมัจฉริยะนี่ก็ มีความตระหนี่ มีความตระหนี่ใน รูปร่างในผิวพรรณวรรณะนี่ ก็อันหนึ่งและคุณะ วรรณมัจฉริยะก็หวงแหนในคุณงามความดี ที่ มีผู้สรรเสริญคุณของตนเองเนี่ย อันนี้เราก็เกิดความตระหนี่ขึ้นมา ชื่อว่าคุณมัจฉริยะ เพราะนั้นวรรณมัจฉริยะนี่ ก็มีอยู่สองประเภทสองอย่าง ก็คือมีความหวงแหน วรรณะเนี่ย คือตระหนี่ในวรรณะตระหนี่ในความงาม ต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ บอกว่าวรรณะมัจฉริยะนี่ก็ตระหนี่ใน หวงแหนในความงาม เช่นเป็นต้นว่าในสรีระวรรณะมัจฉริยะนี่ บอกว่ามีความหวงแหนในความงาม ของตนเองนะ มีความอยากให้ มีความงามมีรูปร่างสวยงามอยู่เฉพาะตนคนเดียว ไม่ยินดีที่จะได้ยินได้ฟังว่า ไอ้ความสวยความงามของผู้อื่น แม้จะได้ยินใครเขากล่าวยกย่องความสวยความงามของผู้อื่นนี่เราได้ยินแล้วก็เกิดความไม่พอใจ อย่างนี้ก็เป็นสภาพของสรีระวรรณมัจฉริยะ คือตระหนี่ในความสวยความงาม นะมีความหวงแหน ไม่พอใจที่ได้ยินไปชมผู้อื่นว่ามีความสวยความงามนะ ทั้งๆที่ตนก็มีความสวยความงามแล้วไม่ชม อันนี้ก็เกิดความตระหนี่ความหวงแหนขึ้นมา ถ้าเป็นคนที่ ใจกว้างก็น่าจะ อนุโมทนา ใน กุศลวิบากของบุคคลผู้นั้นที่เขาเกิดมามีความสวยความงาม มีสุขภาพดีอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติศีลมาดี ปฏิบัติกุศลธรรมมาดีนี่ก็น่าจะอนุโมทนาครับ แต่ถ้าเกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจ ไม่ยินดีที่ในความสวยความงามของคนอื่นครับอันนี้ก็เป็น วรรณมัจฉริยะ ตระหนี่ในความสวยความงามอีกอัน เนื่องจาก เราเกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจแม้ได้ยินได้ฟัง ใครมาชมคนอื่นว่าสวยกว่าตนเองก็ตามสวยกว่าลูกหลานของตัวเองก็ตามก็เกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจ นี่ก็ชื่อว่าวรรณมัจฉริยะประการหนึ่ง เกี่ยวข้องกับสรีระวรรณมัจฉริยะ ส่วนคุณวรรณมัจฉริยะนี่ ความหวงแหนในคุณงามความดีไว้ โดยเฉพาะตน บอกว่ามีผู้มาสรรเสริญคุณงามความดีของผู้อื่นให้เราฟังนี่ เราก็ไม่พอใจนี่ เกิดความ หวงแหนขึ้นมา ไม่อยากให้คนอื่นเขามีความคุณงามความดีที่ ดีไปกว่าเราหรือไม่อยากให้ใครเขาชมคนอื่นที่มีคุณงามความดีทั้งที่ตัวเรานี่เขามีอยู่ นี่ก็เกิด คุณวันณมัจฉริยะ ก็หวงแหนในคุณงามความดี ที่ ใครมาสรรเสริญชมเชยคนอื่นเขาเนี่ย ทั้งที่ประสงค์ที่จะให้ไอ้ความดีความงามต่างๆทั้งหลายเนี่ยมีอยู่เฉพาะตน แต่แม้ไปสรรเสริญคนอื่นก็เกิดความรู้สึกไม่ชอบใจไม่พอใจ นี่ก็ถือว่าเป็นวันนะมัจฉริยะอีกประเภทหนึ่ง เป็นการ หวงหรือความตระหนี่ ในวันนะมัจฉริยะเนี่ยตระหนี่ในคุณงามความดี ที่ มีอยู่ในตนนะไม่อยากให้ได้ยินได้ฟังว่าคนอื่นเขามีดีกว่าตนนั่นแหละ อย่างนี้ก็เป็นความตระหนี่เหมือนกัน ส่วนประการ ที่ห้าสุดท้าย ว่าธรรมมัจฉริยะ ธรรมมัจฉริยะนี่ก็ประณีใน ความรู้เนี่ยตระหนี่ในธรรม ได้แก่ความหวงแหนในปริยัติธรรมปริยัติธรรมก็ดี มีการหวงแหนในการศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกอรรถกถาต่างๆคือไม่ต้องการให้ผู้อื่นเขารู้ตามที่ตนรู้นะ แม้ตนจะมีความรู้ ใครมาสอบถามมาไต่ถามข้อธรรมบางประการเราก็ ปกปิดเสีย หรือมิฉะนั้นก็บิดเบือนไปเป็นประการอื่นเสีย ไม่ต้องการไม่ประสงค์ที่จะให้ผู้อื่นเขามีความรู้ตามตนหรือความรู้เท่าตนล่ะ ก็เรียกว่าหวงวิชานี่พวกนี้ก็เป็นธรรมมัจฉริยะประการ รวมความแล้วเนี่ย ในเรื่องของ ความตระหนี่ บอกว่า ความตระหนี่นี่ ก็อยู่กับความตระหนี่ในอารมณ์5ประการด้วยกัน มีอาวาสมัจฉริยะ ความตระหนี่หวงแหนในที่อยู่ที่อาศัยประการหนึ่ง กุลมัจฉริยะความตระหนี่หวงแหน ตระกูลอุปถากหรือตระกูลที่ มีผู้อุปการะ ให้ตนเองได้มีความสุข ความสบายอยู่ในฐานะที่ควร ใครเข้ามา แย่งความสุขกายสบายใจจากตระกูลอุปถากที่สงเคราะห์เราเราก็ เกิดความหวงกันไว้ นี่ก็กุลมัจฉริยะ ส่วนในลาภมัจฉริยะนี่ในลาภตระหนี่ในลาภ เราจะมีทรัพย์สินเงินทองมีรายได้ มีประโยชน์ของตนเองไม่อยากจะให้คนอื่นเขามีประโยชน์ เหมือนอย่างเรานี่ด้วยเนี่ยหรือไม่ให้ช่วงชิง ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาช่วงชิง ลาภผลประโยชน์ที่เรามีอยู่ เพราะนั้นอันนี้ก็เกิดความโกรธ ก็จะเห็นได้ว่าบางทีถึงฆ่าแกงกันเลยทีเดียวนะเช่นอย่างประมูล ทำก่อสร้างอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะ ก็มีคนที่จะร่วมประมูลกันใครบ้าง บางทีก็ไปจัดการ จ้างมือปืนมาฆ่าเสีย นี่ก็เกิดจาก ลาภมัจฉริยะ ตระหนี่ในลาภหวงในลาภนะ หรือแม้อย่างใครจะทำประโยชน์ให้เราเสียไปนะ อย่างพวกคนตาบอดเคยขาย ลอตเตอรี่เนี่ยขายสลากกินแบ่งนี่ก็จะทำมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่น ก็ทำให้ต้องเสียประโยชน์ไปก็เกิดความตระหนี่ในลาภขึ้นมา ในวรรณะมัจฉริยะก็ตระหนี่ในความสวยความงามในผิวพรรณวรรณะของตนเองประการหนึ่ง หรือในคุณงามความดีของตนเองประการหนึ่ง ได้ยินได้ฟังคนอื่นเขาชมเชยความงามของคนอื่น คุณความดีของคนอื่นก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ชอบใจไม่พอใจนี่โทสะก็เกิดขึ้น ตลอดกระทั่งการหวงธรรมะหวงแหนความรู้นี่ ก็เป็นสภาพของ ธรรมะมัจฉริยะ นี่รวมความแล้วล่ะ ก็มีสมบัติของตนเนี่ยเป็นเหตุใกล้ไม่ยอมให้ สละไม่ยอมเสียสละ ทรัพย์สมบัติของตนเองให้ไปเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นไป นี่ก็เป็นสภาพของความ มัจฉริยะ ส่วนมากแล้วบางทีเราเข้าใจว่าความหวงแหนเนี่ยเป็นความโลภ ความโลภเราจะเอาคนเดียวไม่ให้คนอื่นเขา แต่ว่าโดยสภาพที่เป็นความจริงแล้วอยู่ในประเภทของโทสะ มัจฉริยะนี่จะเกิดร่วมกับโทสะเมื่อมีทรัพย์สมบัติของตนเองเป็นอารมณ์ รายการพระอภิธรรมปิฎกวันนี้ก็จำต้องยุติลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความเจริญผาสุขและมีปัญญาจงปรากฏแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดีครับ